สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณิษฐารับรู้นะคะ เป็นนคตประจำอำเภอคอจังหวัดชัยภูมิค่ะ วันนี้ก็เราทำงานกันมาครบ1 ปีแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ภูมิใจมากๆที่จะ นำเสนอทางพ่ออร่ามแก้วเขียวนะคะ ตัวแทน ครัวเรือนต้นแบบ แล้วก็เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้วยค่ะ เชิญเข้าพ่อค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ค่ะเดี๋ยวตอนนี้คือเราทำงานร่วมกันมา1 ปีแล้วค่ะพ่อตั้งแต่จุดเริ่มต้นมาถึงจุดวันนี้ค่ะพ่อรู้สึกยังไงบ้างกับทางกรมที่ได้ให้โอกาสให้พ่อมาวันนี้นะคะเชิญค่ะ
ที่จริงมันต้องคุยตั้งแต่เริ่มต้นที่ผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่นะฮะว่าก่อนที่จะมีโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ยผมเองผมมาอยู่ที่นี่ผม มุ่งมั่นที่จะปลูกพืชทุกชนิด โดยเฉพาะพืชยืนต้นเป็นป่าไม้เศรษฐกิจนะฮะ จะได้ เหมือนกับสร้างความมั่นคงให้กับฐานะตัวเองจนกระทั่งมาปีที่2564 63นะฮะก็มีโครงการโคกหนองนาโมเดลขึ้น นะครับพอเสร็จแล้วผมก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมกับโครงการนี้ นะฮะ หลังจากนั้น ก็เริ่มโครงการตามแนวทางของทางพัฒนาการ มาเรื่อยๆนะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ยังผลงานที่ปรากฏขึ้นนะครับ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะพ่อตอนนี้คือเรากำลังดำเนินการการเกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจชุมชนนะคะพ่อตอนนี้คือดำเนินการถึงไหนแล้วคะพ่อคะ
ประเด็นนี้คงจะต้องคุยแต่ก็เริ่มต้นก่อนนะว่าเมื่อครั้งเริ่มต้นโครงการโคกหนองนาโมเดลเนี่ย เราเริ่มต้นพัฒนาการปลูกพืชขุดสระอะไร โคกของเราก็ขุดขึ้นมานะครับหนองเราก็ไม่ได้เป็นสระนาเราก็ปลูกข้าวเราได้แล้วนะฮะเสร็จแล้วเมื่อถึงจุดนี้ผลผลิตเราเริ่มออกนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวเราก็เริ่มออกแล้ว กล้วยต้นไม้ที่เราปลูกเราก็เริ่มออกแล้วนะฮะ มันก็จะต้อง ก้าวต่อไปคือเราจะต้อง ทำอย่างไรเราถึงจะมี การตลาดผลผลิตที่เราออกนะฮะข้าวตอนนี้เราก็เริ่มทำโครงการแปรรูปข้าวแล้วกล้วยเราก็เริ่มทำโครงการแปรรูปกล้วยแล้วเสร็จแล้วขั้น ตอนการต่อไปก็คือเราจะต้องนะครับ รวมกลุ่มชุดครัวเรือนต้นแบบของเราเนี่ยให้เป็นกลุ่มให้ได้แล้วเพื่อความเข้มแข็งของ โครงการของเรานะฮะเสร็จแล้ว เราจึงคิดว่าเราจะต้องตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนขึ้นมานะครับเพื่อนำเอากิจกรรมเอาผลผลิตต่างๆนั้นเข้ามาแปรรูป เสร็จเราก็ต้องบรรจุภัณฑ์คือแพ็คนะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องทำการตลาดนะ พอทำการตลาดเสร็จเรา ก็จะพยายามขับเคลื่อนโครงการของเราให้ ไปสู่ความสำเร็จให้ได้นะครับ
ก็ต่อไปนี้ก็คือ ถ้าจะได้ร่วมงานกันก็คือก็คงจะเป็นโอกาสที่ยากแล้วเพราะว่าเราก็ หมดวาระกันแล้วเนาะค่ะพอนปตเพราะงั้นก็อยากให้พ่อฝากความคิดถึงฝากความรู้สึกให้กับนปตทั้ง8ท่านด้วยค่ะ
ที่จริงแล้วนะครับการประสานงานระหว่าง ตัวเกษตรกรมาถึงตัวผมและก็ครัวเรือนทั้ง 13 ครัวเรือนต้นแบบนะฮะ ถ้าเราจะประสานทางพัฒนาการอำเภอตรงๆเลยเนี่ยค่อนข้างจะลำบาก เราจะต้องมีตัวกลางคือนปตนะครับดังนั้นตั้งแต่เริ่มต้นขึ้นมานะครับนปตเป็นตัวกลางที่จะประสานงานระหว่างระดับนโยบายกับระดับผู้ปฏิบัตินะครับ ซึ่งตรงนี้ครัวเรือนต้นแบบทุกๆคนผมเองในนามของครัวเรือนต้นแบบ ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือดูแลจากนปตเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเชิงวิชาการในการปฏิบัติต่างๆนะครับเขาจะนำ ความรู้ต่างๆจากทางราชการมาสู่ครัวเรือนต้นแบบมาอย่างผมแล้วก็ครัวเรือนต้นแบบทั้ง13ครัวเรือนนะมันจึงเป็นการเชื่อมกันระหว่าง ระบบราชการกับเกษตรกรเป็นอย่างดีนะครับระบบนี้ผมเพิ่งเคยมาเจอนี่แหละฮะซึ่งเป็นระบบที่เชื่อว่าเป็นระบบแรกที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเรานะซึ่งถามว่ามีคุณค่าไหมคุณค่านั้นคงไม่ต้องพูดถึงนะถ้าไม่มีคุณค่าจริงแล้วคงไม่มีผลงานในวันนี้ นะฮะ
ค่ะก็อย่างที่ พ่ออร่ามได้กล่าวไปนะคะคือเราก็ซาบซึ้งใจมากที่ได้รับทั้งโอกาสที่ได้มาร่วมงานกันในโครงการนี้นะคะก็รู้สึก ดีใจมากมีความรู้มีประสบการณ์ที่จะเอาไปต่อยอดของตัวเองได้หรืออาจจะ เอาไปใช้ในครัวเรือนของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็ มีความ ดีใจนะคะแล้วก็ ต้องขอบคุณไปทางกรมการพัฒนาชุมชนแล้วก็สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแก้งคร้อที่มอบโอกาสให้ทั้งนพตเองที่ได้รับความรู้แล้วก็มอบโอกาสให้กับครัวเรือนเองที่ได้พัฒนาพื้นที่ตัวเองให้มีประโยชน์สูงสุดขึ้นต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
โอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งนปตด้วยนะครับที่เป็นตัวกลางสื่อกลางให้เรากับทางราชการทางอำเภอนะครับขอบคุณผ่านไปยังท่านพนักงานอำเภอ ท่านพนักงานจังหวัด และก็ทางกรมพัฒนาชุมชนนะครับที่ได้คิดและก็ทำโครงการที่ดีๆมีประโยชน์กับ ให้มอบให้กับประชาชนนะครับดังนั้นโอกาสนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับโครงการโคกหนองนาตัวนี้ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวรชนนท์จากเมืองนะครับ ก็ เป็น พนักงาน นะครับ อันนี้ก็คือเป็น ผลผลิตนะครับของครัวเรือนต้นแบบที่เข้าร่วม โครงการ พัฒนาพื้นที่ นะครับ ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ซึ่งหลังจากที่ขุดปรับพื้นที่แล้วเนี่ยทางครัวเรือนก็สามารถมีรายได้ นะครับ โดยมีผลผลิตจากเนี่ยโคกของโคกหนองนา ของเราเนี่ยอย่างแปลงนี้ นะครับ ก็จะเป็นข้าวเหนียวดำอันนี้มีเครื่องสีสีเองนะครับ สีเองแล้วก็ แพ็คเอง อันนี้ก็เป็นข้าวกล้องหอมมะลิ นะครับ ก็เห็นว่าครัวเรือนก็จำหน่ายในราคา กิโลละ 60 บาท นะครับ นี่ก็คือผลผลิตอันหนึ่งที่เราก็ ภาคภูมิใจนะครับ ที่ครัวเรือนเราสามารถมีรายได้เพิ่ม นะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งรายได้อื่นเนี่ยมีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เลี้ยงปลาปลูกผักเนี่ยนะครับ กล้วยก็มีนะครับ ตอนนี้ก็ ปลีก็ออกแล้วปลีกล้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมี รายได้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลผลิตเป็นผลงานของเรานะครับ